เอาครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนการตั้ง Delay Dot นะครับผมว่า ตั้งยังไงแล้วก็แต่ละเพลงเนี่ยจะตั้งไงแล้วก็ตั้งยังไงให้มัน ใช้ได้กับทุกเพลงเลยครับอันนี้ผมจะสอนเทคนิคด้วยนะครับผมก็ไปดูเลยครับก็อย่างแรกนะครับผมเรามาดูในหน้าของเอฟเฟกก่อนนะครับอันนี้ผมจะสอนทั้ง plugin แล้วก็ทั้งที่เป็นเอฟเฟกแบบไม่ละเอียดนะครับอันนี้ผมจะมาสอนใน plugin ที่ละเอียดมากๆนะครับผม เรามาหน้า delay ครับเปิดให้เรียบร้อย ก็มาดูครับ sync อันนี้ผมไม่ให้ปิดเลยนะครับปิงปองแล้วแต่ชอบผมว่าผมจะปิดนะครับ mod ผมเปิดแล้วกันนะครับ dry wet ก็คือแห้งเปียกก็ตามชอบครับอยากได้แค่ไหนถ้าเปียกมากก็อาจจะไม่ dot นะครับผมแนะนำว่ากลางๆกำลังดี หรือแล้วแต่เพลงนะอาจจะฟังเอ้ยเพลงนี้มันดูเหมือนไม่ได้ชุ่มฉ่ำมากก็กลางๆหรือแบบลดมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ชอบ feedback จะให้ตามมาเท่าไหร่นะครับผม tape sat อันนี้ผมไม่ทราบแบบผมปรับครึ่งหนึ่งโทนก็คืออยากให้มันแบบ ตัวที่ตามมาใกล้เคียงแค่ไหนนะครับผม ก็ตามดูเลยครับ ผมจะสอนเป็น dot ก่อนนะครับ dot ก็คือ เป็นมันจะเป็น 1.8 D นะครับผมนี่เขาก็มีเขียนบอกให้เลย เรามาเลือก tempo เพลงก่อน สมมุติว่าเป็นเพลงแดงกับเขียวนะครับ122โอเคเราเจอแล้ว122เรามาตั้งตรงนี้ครับ122 122นะครับผมเราเช็คก่อน ออกแล้วนะครับผมลองเล่นในเพลงดู เนี่ยครับ อันนี้คือได้แล้วนะครับผม feedback ถ้าเกิดรู้สึกว่านานไปก็เอาออกนะแต่ผมประมาณนี้โอเค เพราะว่าอันนี้แบบฟังแล้วมันค่อนข้างใกล้เคียงแล้วนะครับผมก็สมมติเป็นเพลงอื่นบ้างเพลงอื่น อย่างสมมติเป็นเจ็บกว่าคือฉันของ Retrospect แล้วนะครับผมท่อนก่อนเข้าแบนนะครับ มาเป็น delay เหมือนกัน เจ็บกว่าคือฉัน130 130นะครับผมนะ130เอาขึ้นมา130เราก็ลองเล่นดู อันนี้ก็คือได้แล้วเหมือนกันนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะสอน delay อีกแบบอันนี้เป็นอีกแบบที่มันเหมือนจะ dot แต่ก็ไม่เชิงครับมันไม่ใช่ dot แบบนี้ครับ เป็นยกตัวอย่างเป็นเพลงควันของ Paper Plane นะครับท่อนเปิดเลยท่อนที่ขึ้นมาท่อนแรกเลยครับ 146นะครับแต่ผมจะหาร2นะมันจะได้ง่ายๆ ผมจะหาร2เป็น73นะครับ อ่ะ แล้วก็ มันจะไม่ใช่ dot แบบใช้ตัวนี้ไม่ได้นะมันจะไม่ได้เลย มันตามแบบแปลกๆในเพลงอ่ะมันจะตามแบบตุ้งตุ้งดุงดุงดุงเหมือนดีด2ทีนะครับ แต่ว่าเขาฟังแล้วเท่าที่ผมฟังเหมือนเขาใช้ delay นะครับ เพราะมันจะเป็น 1.8 แบบ 1.8 ธรรมดานะครับนี่แบบนี้ครับ 1.8 ธรรมดามันตามมันแบบเป็น eighth note ปกติเลยนะลองเล่นดู ตั้งอะไรผิดวะ อ๋อเป็น146นะครับผมอันนี้ไม่หันไปทางนนะผมบอกผิดนะครับ ตั้งเหมือนเดิมเลย146นะครับผม146เพราะถ้าตั้งเป็น74เมื่อกี้อาจจะตั้งเป็นอันเนี้ยเป็น1/16นะครับแต่อาจจะเดี๋ยวจะงงผมตั้งเป็นแบบนี้ดีกว่าให้ใช้ tempo จริงนะครับ ลองเล่นนะ อันนี้เหมือนแบบโทนไม่แรงเปิดเลย มันต้องให้ชัดๆ เนี่ยครับได้แล้วเหมือนกันครับผมอันนี้จะเรียกว่าเป็นเหมือนมันผมไม่รู้ว่ามีศัพท์ทางการเรียกไหมแต่ผมเรียกว่ามันคือ dot แบบไม่ dot แบบไม่สามพยางค์ นะครับผมก็ เดี๋ยวไปดูแบบที่ไม่ละเอียดกันเลยนะแล้วกันนะครับผมอ๋อลืมบอก reverb เปิดได้ครับผมแล้วแต่ชอบนะ ไปดูแบบ ไม่ละเอียดบ้างแบบไม่ละเอียดผมจะยกตัวอย่างเป็นของแท้ง G นะครับผม เป็นของแท้ง G นะ เป็นของแท้ง G นะครับผมก็ อ๋อเมื่อกี้มันหลอนนิดนึงครับ ก็เรามาดูเลยอันนี้คือ delay เขานะครับเขามีแค่นี้ครับ delay เขามีแค่นี้จริงๆ ก็ mix ผมแนะนำว่าเปิดไปเลย ส่วนของค่ายอื่นก็ต้องดูนะครับว่ามันแรงไหมของแทงจีผมใช้แล้วมันไม่แรงผมเลยแบบเปิดสุดแล้วมันไม่ได้แบบลกแบบ จนเสียงมันไม่ดีอะ delay time อันนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีฟังนะครับ สมมุติแดงกับเขียว เราดู tempo มาเรามากดตรงนี้ เราฟัง metronome ได้ไหมสิ่งเราต้องทำนะครับคือเราต้องฟังว่ามันเป็น rhythm แบบนี้ไหมคือทำมันก็ได้ให้มัน เราตบไปแล้วมันได้ยินเสียง delay เป็นแบบ เป็นอะไรนะครับ ปับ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 มันจะวิ่งอย่างนี้ครับ ให้มันได้แค่แบบ ปับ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 แค่นี้ ตามอยู่แค่นี้พอแล้วก็มันจะโอเคแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลองทำดู นี่คือแม่งเร็วเลยครับให้มันช้าลงหน่อยไปลงไป อึ๊บ นี่เริ่มใกล้แล้วมันเร็วไหมเนี่ย อันนี้เหมือนพอได้แต่ผมเอาลงมาหน่อยเป็น35อันนี้ค่อนข้างพอดีแล้วแต่ผมขอลองตัวอื่นว่าแบบ34จะต่างกันไหม ค่อนข้างไม่ต่างอ่ะผมลอง36อ่ะว่าแบบอยากให้ feel เพลงมันดูเร็วๆหรือช้านะก็แบบเหลื่อมนิดนึงอ่ะมันจะเหมือนดูเร็วขึ้น สมมติอันนี้กันผมว่าโอเคละ ลองเล่นดูนะ ได้แล้วนะครับผมสมมุติว่าเป็นเพลงอื่นล่ะเจ็บกว่าคือ ครับเมื่อกี้ เมมเต็มครับก็ สมมติเป็นเพลงเจ็บกว่าคือฉันแบบเมื่อกี้นะครับผม130เปิดฟังเลยครับ rhythm เหมือนเดิมนะครับผมปรับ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  เรามาฟังเทียบกัน อันนี้มันช้าไปครับเราก็ลดมาให้มันเร็ว สัก30ก่อนนะ ลองให้มันหน่วงขึ้นนิดหน่อย นี่เหมือนเร็วไปนะต้องลองสัก30 30นะ เอ๊ะเหมือนจะได้เกือบฟังนะ แต่ feel มันจะเร็วๆหน่อยผมลองดู โอเคอันนี้ได้นะครับโอเคเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ทั้งเพลงควันแบบเมื่อกี้แล้วกัน delay ไป delay แบบอันเนี้ยความง่ายคือมันไม่ต้องไปเราอาจจะไม่ต้องรู้เรื่องทฤษฎีก็ได้นะครับ เรื่องที่ผมบอกแบบว่า เอ้ยมัน dot แบบ8 8เป็น16อะไรเงี้ยเราอันนี้เราไม่ต้องสนใจเราฟังอย่างเดียวครับฟังแล้วมันใช่ก็คือใช่แค่นั้นเอง เพลงควัน146ใช่ไหมเปิดไป146 146เปิดไปเราหา มันเร็วป่ะลดลงไปอีกสมมติเราเป็นสัก25ก่อน สมมติว่า อันนี้เหมือนยังช้าไปอยู่นะ ลงไปอีก ช้าไปลองสัก10 15เริ่มใกล้เคียงละ ถ้าจะเอาเป๊ะก็ต้องเปิดฟังไปเลยนะ อันนี้ยังช้าไปหน่อย ลองเป็นสัก13เหมือนเร็วไปนิดนึงลองเป็นสัก14 อันนี้ผมว่าโอเคนะผมก็ ประมาณนี้นะครับผมกับการตั้งนะก็หลักๆคือ ฟังนะครับฟังแล้วก็ไป rhythm แบบที่ผมบอกคือปรับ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 ถ้าเกิดยกเว้นเพลงควันแบบนี้คือเราก็ต้องฟังแล้วว่าเขาเล่นแบบไหน ถ้าเกิดคนที่แบบลองเล่นเพลง delay ที่มี delay สักแบบ 2-3 เพลง 2-3 ท่อนอะไรเงี้ยเราจะเริ่มแบบพอฟังเป็นแล้วว่าเอ้ยท่อนเนี้ยใช้ delay นะมันไม่ได้ดีดนะอะไรเงี้ย อันนี้ก็ต้องอาศัยประสบการณ์เนี่ยแบบฟังดูแล้วเออมันจะเป็นตอนแบบไหนนะเพราะบางทีอ่ะอย่างเพลงควันตอนแรกผมก็นึกว่ามันดีดไป2ทีนะ แต่ฟังแล้วมันไม่ได้มีการแบบกระแทกของ pick อ่ะผมเลยคิดว่ามันเป็น delay นะ หรือแบบบางทีเราอาจจะเอาไอ้การ delay เนี่ยไปดัดแปลงเป็นสร้างเป็นเพลงของตัวเองก็ได้นะแบบเป็นท่อนในเพลงตัวเองที่แบบมองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันใส่ได้ลองสร้าง groove ขึ้นมาลองเล่นนะสมมติผมลองสร้าง groove นะ สมมติเป็นลูกที่คนชอบใช้กัน สมมติเอาปิดก่อนสมมติเป็นลูกแบบ แต่ว่าผมใส่ delay อะ เป็นนะสมมติเป็น dot แบบเท่าแดงเขียวเลย อ่ะ เนี่ยครับเป็น groove แล้วเนี่ยบางทีเราอาจจะเอาไปใส่ในเพลงของเราก็ได้ให้มันเป็น lick วนๆอะไรอย่างนี้ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับผมก็ใครยังงงผมพูดอะไรผิดไปหรือพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรก็ลองทักมาถามเพิ่มได้นะครับใต้คอมเมนต์หรือว่าจะทัก IG ส่วนตัวมาก็ได้นะครับผม ทักมาพูดคุยสอบถามได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ